ครับนี่ก็ฝนตกแล้วนะครับ ยามแรงๆนะครับยามค่ำๆ ฝนก็ตกแล้วนะครับ นะครับนี่ก็ลมหนาวเข้ามาอีกแล้วนะครับ มันก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ เริ่มหนาวแล้ว ค่ำแล้วค่ำแล้วนะครับ แล้วก็กลับบ้านกันเลยนะครับ เอ้ยลืมกดครับ เอฟ ซี อ่าตอนนี้ก็ทอดหมูอยู่นะครับ ทอดหมูกับทอดกุ้งนะครับ แล้วก็ทอดพร้อมกันเลยนะครับ ทอดหมูกับทอดกุ้ง นะครับตอนนี้ก็ฝนก็ โอ้ฝนก็เริ่มจะตกแล้วนะครับ ฝนจะชอบตกกลางคืนนะครับ กลางวันเนี่ยก็ตกอยู่นะครับตอนแรงๆนะครับ บรรยากาศดีๆ เราต้องรีบทอดนะครับ เกี่ยวฟืนเกี่ยวไฟก่อนนะครับ นะครับอันนี้ก็ทอดกุ้งทอดหมูนะครับ ก็น้องตองก็อยากกินกุ้งนะครับก็ทอดให้น้องตอง ลุงหว่างก็กินหมู นะครับ โอ้ฝารองแล้วครับ ฟืนมันไม่ลุกอันนี้ก็ดังฐานนะครับ หอมหอมแซ่บแซ่บ เราคนก่อนนะครับ เราจะต้องให้มันลุกนะครับให้ไฟลุกก่อน ถ้าไฟไม่ลุกมัน โอ้ ฟ้าแลบแล้วนะครับ มีกลิ่นหอมแล้วนะครับ กลิ่นหอมหอม ครับแล้วก็เราก็มาทอด อยู่ด้านนอกนะครับอยู่ด้านนอกนี้นะครับก็บรรยากาศมันดีดีนะครับฝนก็เริ่มจะตกแล้วนะครับ ฝนก็เริ่มจะตกแล้ว โอ้แต่ว่าฟ้าร้องนะครับ เดี๋ยวเราก็รีบ รีบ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 
มีแล้วคือแล้วมัน ค่ะ แข็งแข็งอยู่แล้ว ถ้าเรียกไปดูเขาไปเฝ้าเขาหนูเพิ่งเฝ้าไปอาบน้ำเมื่อกี้ ใช่ใช่ ขนาดเราให้เราเปิดประตูให้ก็ยังโดดไปที่เดิม ขนาดทำที่ที่ลงให้ก็ยังไปที่เดิม ทำที่ลงให้แล้วนะ แต่เขาก็โดดอยู่เหมือนเดิม เวลาเราเข้าห้องน้ำเขาก็เขาก็ไต่ แก้ไม่ได้
ครับเรารอก่อนนะครับ
แก้อยู่แล้วคนไม่แก้ไม่ทำ แต่เขาไม่ไปแก้หมดเลย
มันก็ใกล้จะสุกแล้วล่ะ
ไม่มีเวลาไปสักที
ระหว่างทอดพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ
แต่ว่ามันจะมีลูกอยู่หนูอยากให้หนู
เพราะว่าเราหมักแล้วก็เราก็ทอดพร้อมกันเลย นะครับกุ้งด้วยนะครับ กุ้งก็ สี่ตัว ห้าตัวนะครับกุ้งห้าตัว ก็ ทอดให้น้องตองนะครับกุ้ง ลุงหว่างก็จะกินอันนี้ ลุงหว่างก็จะกินหมูนะครับ นี่ก็ทอดเผื่อพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับหมู โอ้โหมีกลิ่นหอมหอมนะครับ อันนี้หมักเรียบร้อยนะครับ หอมจังเลยนะครับอันนี้ก็หมัก หมักเรียบร้อยนะครับ นะครับเห็นแล้วนะครับ ใกล้จะสุกแล้ว
เป็นมาก่อน แล้วก็แถวนี้จะเป็นเมืองเป็นเมืองนี้ต้องมาหากันอยู่เรื่อย
ได้กลิ่นหอมหอม
ๆมาแกงเหลือง
ตอนหายใจเข้า
ตั้งใจ ตั้งใจเป็น
ได้กลิ่นหอมหอม
เป็นบ้านนางสาวเป็นบ้าน
ตอนหายใจเข้า
เป็นบ้านเป็นบ้าน
รู้หรือเปล่าว่ามัน หอมหอม ได้กลิ่นหอมหอม น่าอร่อยจังเลย น่าอร่อยจังเลยกลิ่นหอมหอมเลย เราต้องให้ไฟมันลุกนะครับเพราะว่ามันจะได้ ตอนนี้มันยังเป็นน้ำอยู่นะครับ เราต้องทอดให้มันแห้งๆหน่อย ครับมองออกไปก็แจ้งแสงสว่างกันแล้วนะครับเพราะว่า เเขาเปิดไฟ ตามริมทางแล้วนะครับที่เขามาติด นะครับ แถวหน้าบ้านแถวถนนหนทางนะครับ ออกไปนี่ก็แจ้งจางปาง นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวดูกันสอง เราอยากจะส่องให้ดูอยู่นะครับเขาเรียกว่าไฟอะไรนะ ไฟริมทางไฟชะโงก โน่นนะครับระหว่างให้ดูนะครับเขาก็เปิดแล้วนะครับวันนี้เขาก็ เปิดใช้วันนี้นะครับ ดูนะ ไฟก็แลบแมบแมบ ไฟฟ้า ฟ้าฝนจะตกนะครับ เพราะนั้นเขาเปิดไฟริมทางนะไฟ ที่เขามาทำนะ ที่เขามาทำแล้วก็ให้แถว กลางหมู่บ้านนี้สว่างเลยนะครับ จนไปถึงนู่นล่ะถึงโรงเรียนนู่น นะครับ ทีนี้ก็เราเดินออกไปไม่ต้องใช้ ไฟฉายแล้วเราก็ออกไปได้ แจ้งจางปางเลย เรามาต่อกันที่ ทอด ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกแล้วนะครับ หอมจังเลย น่ากินมากออกมาทอดอยู่กับด้านนอกในบรรยากาศดีดี เย็นสบายสบาย ฝนตกครับ ฝนตกแรงเลยครับ โอ้ยเพิ่งจะ ทอดเนี่ย โอ้ยฟ้าแลบแล้วครับ เดี๋ยวอยู่แค่นี้ก่อนนะครับ ฝนตกครับฝนตก